สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา YouTube มาวันนี้มารีวิวกันแล้ว ผมพารีวิว โตโยต้าปรีรันเนอร์ ปี 2011 ครับผม จมกันจัดๆเลยครับผม อันนี้ก็คือ ข้างๆไม่เคยชนเลยครับ ตาแก๊บเดิมมุดเดิม หน้าเดิมครับ ความเร็วของเครื่องก็ยัง โอเคครับผมเร็วครับ ตอนนี้เหลเพจ จมเพจกันเลยนะครับเพจจมกันให้จัดๆเลยครับ โอเค มาเลยหน้าข้างซ้าย หน้าเดิมมุดเดิมครับผม ผมป่าเลยรบกันครับผม สีเดิมๆ คันนี้เดิมๆครับผมฟิล์มเดิม โลยางเดิมโลแม็กเดิม ถ่ายเดิมครับ มีแม็กไลเนอร์ติดมากันจนลั่งเดิมๆมีตำนี้ นิดนึงครับตรงนี้ ตามรูปครับผม ปรีรันเนอร์ตัวนี้ปี 2011 เครื่อง 2005 ครับผมน่าใจมาประหยัดมันครับ ข้างๆบริเวณรอบๆที่เดิมๆ โอเคครับผมมาเลยรบกันกันก้นมาชมกันก้น โอเครบกันเสร็จแล้ว ครับผมจะพาชมภายในครับ ตั้งใจ ภายในชมภายในเบาะนั่งเดิมจากโรงงานครับผม ยังไม่จำครับ โอเคเดิมๆกับ ทุกอย่างเดิมเครื่องเสียงเดิมไม่เคยเกะ มาเลยเบาะหลังครับ เหมือนรถไหมครับผม กันนี้รถมือหนึ่งโอห้างครับ ลูกกาซื้อมือหนึ่งโอห้างใจดีมากครับไปใน ไม่ได้โวยเลยครับผม ยังเงาวับรักษาดีมากครับผม ปี 2011 กันนี้น่าใจครับ เครื่องประหยัดมันครับผม ผมจะมาเล่ ตัวโตโยต้าตัวนี้ก็จะเล่ตัวนี้ครับ น้ำยาหม้อน้ำปงน้ำยาหม้อน้ำถ้าสมมติว่า เครื่องแน่นหรือเครื่องดีเครื่องไม่ล่มที่ปงน้ำยาหม้อน้ำจะเป็นสีชมพู ครับเป็นสีชมพูแบบนี้ครับ จะไม่มีคราบคลำจะไม่มีคราบน้ำมันดำ จะเป็นสีชมพูใส่คิกครับ โอเค ให้ผมแนะนำมาให้พี่น้อง สำหรับคนที่ดูรถไม่เป็นครับ เป็นแนวทาง มาเลยข้างนี้ครับผมเบาะนั่ง โอเคครับผมยังไม่จำครับ เจ้าของใจหน่อยครับผม เอามาเลยข้างล่าง มาเลย โอเค ครับยังไม่จำกับผมโบะ ยังเงาวับ เต็มพรมเรียบร้อยครับผม กับ กันทะลอกบันไดของบริษัทกับผม จัดจีนกันนี้น่าใจมาครับปี 2011 เปิดราคา38หลีกไม่เพียงแค่110,507 110,000ประธานโทษทีครับ115,764 กิโลครับไม่ได้โกล โอเคมาตัดให้ดูกัน ครับ เครื่องอย่างเน้นครับ เปิดที่38ประวัติดีจัดเต็มครับผม เครื่องใจกันยาวๆครับ รับประกันคุณภาพเลยครับเจ้าของเดิม เช็คตุ้นทุกระยะครับผมมี book service เรียบร้อยคันนี้ครับผมเครื่อง2,500ปรีรันเนอร์ตัวสูงครับ สำหรับ คนมีอายุกับผม แบบเคไม่ต้องยดลุ่มกับ รุ่นนี้ จับกับมาตรฐานรถครอบครัวอย่างดีครับ คือจ่ายงานกันแบบ ครบรูปแบบกับคันนี้ตั้งมี กระบะลั่งนิดหน่อยบรรทุกสำหรับกาวส่วน สบายเลยครับผม สนใจติดต่อทางเบอร์โทรใต้ลิงก์ได้ครับผม ครับผมเปะไว้ให้ครับ วันนี้ คอยพบกัน EP ไหมครับผม ผมกองกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคอยพบกัน EP ไหมครับ